รื่องโดยธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณธญาครับ
สวัสดีพี่ตั้มค่ะ
มาวันนี้ก็นั่งกันอยู่ สัปดาห์ที่แล้วเราไม่ค่อยได้นั่งกันในห้องเท่าไหร่นะออกไปทำข่าวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะอืม
ค่ะ ทำไมอ่ะ อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นในช่วงของเราแบบส่งส่งคนนะคะออกไปท่องเที่ยวปีใหม่อะไรอย่างงี้
อืมอืมอืม ใช่ อ๋อไปใช่ไปไปอืมนั่นแหละ ไปอะไรจำไม่ได้ละ
<laughs> ก็มีที่หมอชิดนะคะ
อ๋
กับกรุงเทพอภิวัฒน์อ่านะคะ
อ อือฮึ
แล้วก็นี่ช่วงเขาดาวด้วย คุณต้นเขาเห็นว่าไปไหนนะเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ แล้วก็มีไปวัดนะคะสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
อืม ใช่ ใช่
นี่เลยพี่ตั้มเช้าวันนี้นะคะทางกรมอุตุเขาบอกว่าอากาศในกรุงเทพมหานคร
ครับ
สิบห้า องศา
เมื่อเช้าเหรอ
ใช่ค่ะ
กทมเหรอ
ใช่
โอ้
เฉพาะกทมนะ
คือ กรมอุตุก็แจ้งกันมาตั้งแต่ก่อนจะเข้าหนาวแล้วบอกกทมมีโอกาสแตะสิบหก
ใช่ค่ะ
อันนี้สิบห้าเลยนะ
ใช่ค่ะ
อื
แล้วก็เนี่ยเมื่อช่วงบ่ายอ่ะประกาศล่าสุดก็ออกมาว่านี่นะคะจะสิบแปดอีกแล้วนะคะ
ม ครับ
โอ้สิบแปดนี่ไม่หมายถึงอายุนะหมายถึงองศา <laughs> นะคะแล้วอากาศเย็นๆหนาวๆแบบเนี้ย
อืม อื มจ้ะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่
ครับ
อุ้ย
ทำไม
จะอาบน้ำไหมล่ะ ต้องคิดนะ
อืม
เออพี่ตั้มปกติอาบน้ำอาบน้ำไหมตอนเช้า
<laughs> คือคนไทยเราติดอาบน้ำอะเนาะ
<laughs> โอ้ใช่ใช่
เช้าเย็นอะไรอย่างงี้นะต้องอาบอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าแต่ก็จริง
แต่คนต่างชาติเนี่ยโดยเฉพาะเมืองหนาวเนี่ยเขาก็เอ๊ะทำไมเราต้องมากลางคืนเราก็อาบน้ำแล้วนี่สะอาดแล้วไม่ไม่มีเหงื่อตื่นมาทำไมคนเอาโดยเฉพาะคนญี่ปุ่นอ่ะเขาจะสงสัยคนไทยมากว่าทำไมตื่นเช้าคุณต้องอาบน้ำ
ค่ะ <laughs> เออ อ้าวเหรอ
เพราะว่ากลางคืนมันเย็นคุณอาบแล้วใช่ไหมล่ะคุณเคลียร์แล้วอ่ะแล้วมันไม่มีเหงื่อตื่นมาคุณก็แค่แปรงฟันแล้วก็ก็จบแล้วอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้ไง
ค่ะ อ๋อเหรอ ไม่จริงๆแล้วอ่ะปกติอ่ะบ้านเราเป็นเมืองร้อนไง
อ่ะแน่นอน
นะแต่พอแบบว่าอากาศเย็นเย็นมันก็มันก็จะเย็นจริงๆอ่ะเหมือนเราไม่ชินด้วยไงมันก็กลายเป็นว่าโอ้โหหนาวมากหนาวมายเลยอ่ะนะคะแล้วจำได้ว่าตอนเด็กๆอ่ะนะคะตื่นไปเรียนหนังสืออ่ะถ้ามันเป็นช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะแบบว่าแค่ถูๆ
อืม อ่า อืม อืม ครับ ครับ
<laughs> เอาเอา
ซับๆพออย่างงี้นี่
เอาน้ำแบบว่าถูๆพรมๆตืดๆตืดๆเอาไปแล้ว
อืม ใช่
อ่าใช่นี่ยอมรับด้วยเป็น
เช็ดตรงเช็ดตัว
ทำเหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่เด็กๆก็อย่าว่าแต่เด็กแล้วผู้สูงวัยก็เหมือนกันนะอากาศเย็นๆแบบนี้นะ
อื ม เอาก็ไม่อาบนะถ้าเป็นผู้สูงอายุว่า
เอาเป็นว่าเย็น บ่ายๆก็แล้วกันถ้าไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านบ่ายๆค่อยอาบ
ค่ะ ค่ะ
ครั้งเดียวจบละ
<laughs>
ก่อนจะนอนก็ไปแปรงฟันสักหน่อยหนึ่ง
อ่า อ๋อ
ไปทำความสะอาดไอ้ตรงนู้นตรงนี้ว่ากันไป
<laughs> แต่จริงๆถ้าผู้สูงอายุเข้าใจได้
นะ
อ่าผู้สูงอายุเข้าใจได้แต่คนปกติทั่วไปนะคะเออก็มีที่แบบคนที่เขาพูดกันว่าอุ๊ยอากาศหนาวมันต้องต้องอาบน้ำด้วยหรอมันไม่ต้องอาบก็ได้มั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม อืมใช้เครื่องทำน้ำอุ่นก็อาบเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
ผิวก็แห้งทาก็ต้องทาครีมอีกไม่ทาก็คันโอ้มันเยอะเนาะ
อ่า <laughs> ใช่นะคะแต่เนี่ยมันไปสอดคล้องกับผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์นะพี่ตั้มเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไม่จำเป็นต้องอาบน้ำทุกวันก็ได้
อืม ว่า อืม
หรือไม่ต้องอาบบ่อย
อือฮึ
อาบทีหนึ่งก็ไม่ต้องอาบนานแต่บางคนอ่ะโอ้อาบน้ำทีเป็น
อืม
เกือบครึ่งชั่วโมงก็มีนะ ขัดด้วยนะขัดขัดถูถูขัดขัดถูถูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืมๆๆอือฮึ
มันก็เลยเนี่ยมีเป็นที่มาของเรามาคุยกันในวันนี้เนอะว่าเอ้ย จริงๆแล้วเราควรที่จะอาบน้ำทุกวันไหมหรือว่าต้องอาบบ่อยแค่ไหนนะคะ
อือฮึ ครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้ที่อากาศหนาวๆเนี่ย มันต้องอาบหรือเปล่า
ถ้าอากาศร้อนอันนี้เข้าใจไงมันเราจะเหนอะเหนอะหนะใช่ไหมตื่นเช้ามาก็รู้สึกไม่สบายตัวก็อาบรู้สึกสดชื่นอาบแน่นอนกลับบ้านต้องอาบแต่ถ้ามันเย็นๆแบบเนี้ยอ่ะจะต้องอาบไหม
<chuckles> ค่ะ อืม ก็อาบ
ไม่ในในข่าวเนี่ย
ในข่าวเขาก็บอกว่าก็อาบได้
อ๋ออ๋อ
อาบได้แต่ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าอ่ะแบบนั้นไม่ใช่บางคนนี่สระผมได้ไง
อืม เฉพาะบางจุดนี่เหรอ
อ่าใช่ อันนี้ก็คือแนะนำว่าแนะนำเฉยๆนะเออแล้วแต่ว่าใครจะทำหรือไม่ทำตามก็ได้แนะนำว่าอาบเป็นจุดๆอ่า
อืม อืม
จุดที่มันจะแบบว่าเหงื่อออกได้ คอเขาเรียกว่าอะไร อันตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
คออ่ะ
คอ คอ จักแร้อ่าแล้วก็ส่วนอ่าสงวนของเราอะไรอย่างนี้นะคะ
อืมรักแร้อ่ะ อืมอืม อืม
เพื่อที่
ลงหลืบลงหลืบว่ากันไป
<laughs> เพื่อที่เพื่อที่จะให้มันไม่มีกลิ่นอับอะไรแบบนี้ไง
อืม
นั่นแหละ หรือเอาเขาเรียกเนี่ยเอาเอา
ล้างหน้าแปรงฟัน
ถูกต้องค่ะ
คอรักแร้
ใช่
เอ่อ อะไรนะ จุดสงวน
อ่าจุดซ่อนเร้นจุดสงวนอะไรก็ว่าไป
อ่าจุดซ่อนเร้น
เออ
ถ้าขนาดนั้นก็อาบไปเลยดีกว่าไหมอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆถ้ามาถึงหน้าถึงถึงหน้าถึงคอรักแร้ แล้วก็จุดซ่อนเร้นก็อาบไปเลยดีกว่าไหมถ้าขนาดนั้นแล้วอ่ะ
<chuckles> แต่บางคนก็บอกว่าอย่างเนี้ย เอ้ย วิ่งผ่านน้ำก็ได้อะ
อืม
ไปแล้ว <chuckles> เสร็จแล้ว
อืมอืมอืม
อะไรแบบนี้นะคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลอย่างที่บอกนะเด็กกับผู้สูงวัย
ค่ะ อืม
ก็ต้องคือไม่จำเป็นถ้าไม่ได้ไปไหนอยู่บ้าน่
ใช
เอาแค่กลางวันอาบคืออากาศที่มันแบบร้อนสุดเงี้ยสามสิบองศาเงี้ยอาบเสร็จแล้วก็จบละ
ค่ะ ใช่ เดี๋ยวไม่สบายไงเดี๋ยวไม่สบายใช่นะคะ
เออจริงจริงช็อกได้นะ ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าอากาศเย็นๆเนี่ยนะคะ ก่อนหน้านี้แพทย์ก็เคยออกมาเตือนแล้วว่าอุ๊ยอากาศเย็นเนี่ยมันทำให้ช็อกได้เลยนะคะ
อืม
แบบเฉียบพลันอ่ะอืมนั่นแหละ
อืม อืม เนี่ยคุณวุฒิไกรเขาบอกว่าชายทุ่งไทรน้อยบ้านผมเนี่ยเช้าเช้าในสิบเก้าองศา
อืม
น้ำไม่อาบตามเคยครับ เย็นยะเยือกครับ
<laughs>
แล้วยิ่งจะแบบว่าบางบ้านที่แบบเป็นก่อปูนแบบหมายถึงว่าเอาน้ำไปพักเอาไว้เขาเรียกไงในในในห้องน้ำอ่ะก่อปูนปูกระเบื้องอ่ะแล้ว ทั้งคืนที่เราทิ้งน้ำเอาไว้อะ
อ๋ออ่างอ่าง
เอออ่างเออ
อ่าง
แล้วทิ้งน้ำเอาไว้ตื่นเช้ามาตีห้าอย่างเงี้ย
เจี๊ยบเลย
คุณพระเอ้ยเคยไปบ้านแบบว่าบ้านญาติต่างจังหวัดเนี่ย
<laughs> อืมเจี๊ยบเลย
ตรงนี้เสียงสั่นเลยนะเสียงเครือ
<laughs>
คุณจันทาลอยหามาสวัสดีค่ะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ด้วยสวยงาม
ค่ะ อุ้ย
อ่าแล้วก็คุณมดมีนบุรีก็สวัสดีค่ะคุณตั้มคุณอ
ค่ะ
นะฮะพี่จริยาก็หนาวแบบนี้วิ่งผ่านน้ำเหมือนกันก็วิ่งผ่านน้ำเหมือนกัน
<chuckles> เล็ก <laughs>
อืมคุณอนันตชัยบอกคนสะอาดเขาเอ่อนานๆอาบครับสกปรกเนี่ยเขาถึงอาบทุกวันเออถ้าสกปรกอาบทุกวันนะสะอาด
อ๋อค่ะ เอาคิดคิด
สะอาด
คิดอย่างนั้นก็ดี <laughs> ค่ะ
สะอาดก็นานๆอาบที แล้วก็คุณสมพงษ์ก็วันที่หกเดือนหนึ่งหกแปด
ฮะ
ตัวลงตัวเลขอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ
อุ๊ย <chuckles> จดจดกัน <laughs>
มาลอยๆแบบนี้โอเคหมดเวลาแล้วครับเอาเป็นว่ายังไงก็ดูตัวเราว่าเราไหวไม่ไหวไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืน่
ค่ะ ใช ถูก
เย็นๆแบบนี้ก็ไม่ควรไปละขอบคุณสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สี่โมงเย็นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม